สวัสดีครับ อันนี้ก็จะมาเตือนภัย เกี่ยวกับเรื่องพนันออนไลน์บาคาร่าเป็น ครั้งที่สองนะครับ ซึ่งครั้งแรกผมได้ลงคลิปไปแล้ว ให้ประสบการณ์ ที่มันผ่านมานะครับ ก็ อาจจะเป็นเหมือนกันเกือบทุกคนนะครับ คือ แรกๆเว็บมันเริ่มเลี้ยงให้เราได้ หลังๆมันก็ จัดการ กินเรียบ ทุกคนนะครับ ส่วนมากเนี่ยก็จะเป็น แบบนี้ตลอดนะครับ อย่างพวกเราเนี่ย มันมีความโลภอยู่ในตัวอยู่แล้วนะฮะ เล่น ได้ไม่รู้จักเลิกครับ ต้องต่อ วันนี้ได้เท่านี้ เดี๋ยวก็ได้อีก เดี๋ยวก็ได้อีก มันคือไม่มีไม่มีคำว่า limit นักเล่นจะเป็นอย่างนี้ทุกคน ของผมจากตอนที่แล้ว ผมก็เล่าไม่หมดหรอกครับ ก็คือมัน มันเริ่มจากการที่ เราเสีย ยอด น้อยๆจนไปถึงยอดมากๆ การเล่นนะครับ ผมก็เล่นปกติทั่วไป หลังๆก็คือเริ่มหนักขึ้น ห้าพันหมื่น ถ้าคนรู้จัก limit จริงๆเนี่ยสองตาสามตาแรก ผมเล่นได้ตลอดเลย นะครับ ครั้งละห้าพันก็ ตาละห้าพันก็คืออาจจะครั้ง หมื่นห้าอย่างเงี้ยแล้วก็ถอน หมื่นห้าแล้วก็ถอน แต่ใจมันห้ามไม่อยู่หรอกครับ อีกไม่กี่ชั่วโมง ก็คิดว่าอยากได้อีกก็เล่นอีก เงินมาไวไปไวครับ เงินร้อน ใช้จ่ายสุรุ่ยสุร่าย วันนี้ใช้หมื่นพรุ่งนี้ใช้ห้าพันนะครับ คิดว่าหาใหม่ เป็นอย่างนี้ทุกคนแหละนะครับ ผมว่านะฮะแทบทุกคน เสียงานเสียการหมดครับ ไม่เป็นอันทำงาน ก็คิดว่างานที่ตัวเองทำอยู่วันละไม่กี่ร้อย เราเล่นอันนี้ไม่กี่นาทีได้เงินหมื่น นะครับ หรือเงินพัน ความคิด ความโลภ หายนะมันเกิดจากตรงนี้แหละครับ แรกๆก็เล่นได้ หลังๆมันก็จัดการเรียบ คนไม่มีระเบียบนะครับ ในการเล่นก็ โดนทุกราย จากเคยใช้เวลาอย่างอื่นนะครับทำอย่างอื่นนะ ก็ไม่ทำแล้วฮะมานั่งเฝ้าหน้าจออย่างเดียวเพื่อดูว่า ไพ่จะออกอะไร รอแทงอะไรดี นะครับ งานประจำไม่สนแล้วฮะคราวนี้ไม่ต้องหลับต้องนอนกัน เพราะมันเปิดแข่งเหมือนกับเปิดแข่งกับเซเว่นเลยมันเปิดยี่สิบสี่ชั่วโมงนะฮะ <coughs> มันก็ไม่ใช่เรื่องขำขันหรอกครับแต่ว่าตลกตัวเอง นะครับ เสียเงินไม่ใช่น้อย นะฮะ ในการเล่นเล่นแล้วเล่นอีก มันวนเวียนอยู่อย่างนี้ไม่มีคำว่า limit จากเคยที่ บวกนะครับ จุดหนึ่งพอแทงต่อไปวันหลังเริ่มแทงไม่ถูกและอะไรวะก็คิดในใจ แทงแบบเดิมไพ่แบบเดิมทุกครั้ง นะครับก็แนวเดิมอีกแหละ พอพอเสียก็เริ่มไปหาสูตรนู่นสูตรนี่ลงสองลงสามนะครับ ก็คิดว่าแน่ละยังไงก็ต้องลุยต่อต้องเอาคืนให้ได้ สูตรนี้ไม่กี่อย่างหรอกครับ มันไม่ใช่สูตรหรอกฮะ มันก็เป็นแค่ รอแดงรอน้ำเงินลงยาวแค่นั้นเองที่มันถึงจะถูกวันไหนที่มีอย่างเงี้ยก็เล่นตามมันกันนะมังกร ปิงปองสองตัวตัดสามตัวตัดอะไรก็ว่าไปนะครับดูไม่ยากพวกนี้ ใช้ สูตรเนี่ยผมแนะนำนะฮะ มันก็เดาเหมือนเราแหละ นะครับมันไม่ได้มี อะไรพิเศษมากกว่าเรานะครับ ใช้จิตสัมผัสดีกว่านักพนันทุกคนมีจิตสัมผัสหมดผมว่านะครับ เสียคือเสียได้คือได้แค่เลือกว่าฝั่งไหนแค่นั้นเอง นะครับใช้สติให้มากๆคิดมากก็เสียมากเองคราวนี้พอคิดว่าจะออกก็นั่นก็ไม่ออกอีก ของนี้มันสติไม่อยู่แล้วครับมันอยู่ที่การคาดเดาอย่างเดียว พอใช้สูตรจริงๆแล้วหลังๆก็เริ่มได้บ้างได้ตาสองตาเนี่ยโอ้โหดีใจมากเลยครับแต่เสียเป็นสิบตานะไม่คิดพอได้ตาสองตาเนี่ยโอ้โหลุ้นโอ้โหดีใจ นะครับ แทงทบไปทบมาก็โดนอีกคราวนี้ พอจะตามแดงก็ออกน้ำเงิน พอจะตัดน้ำเงินก็ไปออกแดงเป็นเหมือนกันแหละผมว่า หมดตัวทุกคน นะครับ ไม่เหลือ พอเสียหมดคราวนี้เป็นไงฮะเริ่มหัวร้อน ใจสั่นนะครับเป็นทุกคนเริ่มเบลออาการเบลอมา นอนไม่หลับกินข้าวก็ไม่ได้ น้ำหนักผมนี่ไปแล้วฮะ ลดหวบหวบหวบเป็นสิบโลเลย จากปกติกินอิ่มกินอยู่ไม่กินข้าวสามวันยังเป็นครับ เป็นมาแล้ว อิ่มทิพย์ โดยทันทีนั่งนอนก่ายหน้าผากว่า โอ้โหทำได้ยังไง เงินก้อนนี้มันไม่ใช่น้อยๆหลักไม่ใช่หลักพันหลักหมื่นแต่มันเป็นหลักแสน นะครับ ก็ ทั้งกำไรทั้งทุนรวมกันหมดแล้วครับบางคนบอกต้องมีเป้าหมายนะครับอย่างนั้นอย่างนี้ นักพนันเขาไม่มีเป้าหมายหรอกครับ ได้คือได้เสียคือเสีย นะครับความโลภยังไงมันอยู่กับ มนุษย์อยู่แล้วทุกคนนะครับ นะครับคุณจะเป็นคนดีขนาดไหน ถึงคุณไม่เล่นพนันหรืออะไรก็ตามความโลภมันมีกันทุกคนความอยากได้มันมีกันทุกคน นะครับ บางคนเป้าหมายวันละร้อยสามร้อย ค่าขนมไม่มีหรอกครับ น้อยคนน้อยมากที่จะทำได้ เสียปุ๊บทบทันทีหัวร้อนทันทีครับเพราะเงินก้อนนั้นเป็นเงิน เงินเงินเขาสาปแช่ง นะครับ ส่วนมากคนที่เสียทุกคนเนี่ยก็คิดอย่างเดียวกูต้องได้คืน นะครับ ก็หน้าด้านเล่นต่อนั่นแหละครับไม่มีอะไรนะครับโดยไม่คิดอะไรว่าคือไม่คิดว่าจะเสียคิดว่าจะได้ว่าจะจะได้อย่างเดียวครับมันเป็นกันทุกคน นะครับทุนหมดทำไงครับคราวนี้ หากู้หนี้ยืมสินสิครับ นะครับยืมใครได้ล่ะโกหกคนนั้นคนนี้เป็นนิสัยเลยครับคราวนี้ จากเป็นคนดี นะฮะ คราวนี้ก็เป็นคนนิสัยที่โกหกนะครับ หมดเลยครับไม่มีใครคบทั้ง โกหกทั้งเพื่อนทั้งแฟนทั้งพ่อทั้งแม่ทั้งญาติมิตรชิดสหายนะครับ นะครับ จนไม่รู้ สุดท้ายยืมจนหมดจนไม่รู้จะไป ใช้หนี้เขายังไงตายเลยครับคราวนี้คิดแต่อยากจะตายนะครับ ตายอย่างเดียว ไม่รู้จะทำยังไงแล้วอย่าอย่าลืมนะครับชีวิตคุณยังมีค่า นะฮะใช้เวลาแต่ใช้เวลาหน่อยนะครับ สองสามปีสี่ปีห้าปีกันมาไปการใช้หนี้คุยกับเจ้าหนี้เอาครับของผมเนี่ย ก็ระดับระดับหนึ่งเลยครับนะฮะในในในการ ในการต้องมาตามใช้หนี้หรือ การใช้จ่ายนะครับ พอเป็นไงฮะ พอหมดเนื้อหมดตัว เริ่มสาบานกับตัวเองแล้วว่าจะไม่เอาจะไม่เล่นอย่างนั้นอย่างนี้นะครับ นอนก่ายหน้าผากคือหมดเนื้อประดาตัวอยากฆ่าตัวตายแต่เป็นไงเงินเดือนออกเริ่มมีเงินในบัญชีเอาละ เอาแต่ว่าลองอีกแล้วเป็นเงินกันทุกคนผมว่านะฮะกว่าจะเลิกได้มันไม่ใช่ง่ายๆนะครับ ก็ใส่อีกอาจจะคิดว่าจะได้ทุนคืนอาจจะได้ ก็ว่ากันไปนะครับแล้วแต่เป้าหมายของแต่ละคน แต่สุดท้ายก็อีหลอบเดิมครับ เสีย ไม่มีใครชนะได้หรอกครับ เจ้านะ คำว่าชนะกับแพ้เนี่ย มันใช้ไม่ได้หรอกครับ เพราะทุกอย่าง มันคือการพนัน นะครับมันไม่มีคำว่าแพ้ชนะ การพนันก็คือการพนันครับ เสียคือเสียได้คือได้ไม่ใช่ว่าแพ้หรือชนะ นะครับการพนันคือเสียกับได้ มีเท่านั้นครับคิดแค่นั้นแหละครับถ้าคุณเล่นต่อ คุณจะคิดว่าคุณจะได้อย่างเดียว เขาทำโปรแกรมมาเพื่อ จัดการ พวกอย่างเราเราโดยเฉพาะ นะครับ เขาไม่โง่หรอกครับเขาเปิดมานะ เขาไม่ไม่โง่หรอกครับที่จะมาเสียเงินในพวกเรา นะครับโปรแกรมเขาตัดจัดการมานี่เขาจัดการมา กินเรียบแล้ว นะครับ ทุกคนเนี่ยบอกเลิกอย่างต่ำก็คือไม่ต่ำกว่า สิบครั้ง นะครับ อย่างต่ำนะฮะ แต่สุดท้ายก็เหมือนเดิมนะครับ คราวนี้ก็มานั่งดูมันทั้งวันครับ มั่วไม่มั่วมั่งก็มานั่งดูเบลอไปหมดครับว่าสุดท้ายแล้วจะยังไง ต้องมาตามใช้หนี้อีกนะครับ กี่แสนแล้วคราวนี้ไปสร้างไว้ แล้วแต่คนนะครับ บางคนก็เป็นล้านนะครับ เริ่มสงสัยแล้วคราวนี้มันโกงไม่โกงนะครับ โกงไม่โกงเนี่ยเราไม่รู้หรอกครับ รู้เดียวรู้อย่างเดียวคือโดนกินโดนแดกนะครับ เสียก็บอกว่าเจ๊งนะครับ ไม่อยากไปยุ่ง บอกเลิกแล้วไม่มีแล้วสุดท้ายแล้วนะครับ บอกกับครอบครัวสัญญาแต่สุดท้ายแล้วก็เหมือนเดิมนะครับ เป็นกำลังใจให้ทุกคนครับ เลิกได้เลิกครับนะครับ ไม่มีไม่มีวันที่จะได้เงินมันนะครับ แล้วคุณอย่ามาบอกว่าคุณมีระเบียบในการเล่น มันไม่มีทาง มันไม่มีจริงคำว่าระเบียบ วันนี้ได้หมื่นได้สองหมื่นพรุ่งนี้คุณก็อยากได้อีกหมื่นสองหมื่นเงินมันหาง่ายครับ